สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม FERN Boutique Residence นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนี่เองครับผม โรงแรมนี้นะครับก็ตั้งอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญของสัตหีบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตลาดสัตหีบนะครับ อยู่ห่างเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชายหาดบางเสร่นะครับ อยู่ห่างเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องรบกวนเพื่อนๆกดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โรงแรมนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่เดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับ อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะครับ โรงแรมนี้นะครับเราจองมาในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ รวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะครับ ใครที่มาเที่ยวสัตหีบนะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่เดินทางค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูภายในโรงแรมนี้กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ด้านซ้ายมือของประตูนะครับ มีโซฟาสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ สวยดีเหมือนกันนะครับ ที่ชั้นล่างนะครับ บริเวณ reception นะครับ ก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับเพื่อนๆ และตรงนี้ก็เป็นบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ถ้าเราเดินออกประตูด้านขวามือของเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำด้วยนะครับ จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดเล็กนะครับ เล่นได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับผม คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับเด็กมากกว่านะครับ และมองไปทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงแรมนั่นเองครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของสระว่ายน้ำนะครับ เพื่อนๆสามารถเอารถมาจอดตรงบริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากเช็คอินนะครับ ก็จะได้คีย์การ์ดแบบนี้มานะครับผม ระหว่างทางที่เราจะเดินขึ้นไปบนห้องของเรานะครับ ก็จะมีเสื้อฮาวายขายตรงนี้ด้วยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายลายเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วที่หน้าอกด้านขวามือนะครับ ก็จะมีโลโก้ของทางโรงแรมด้วยนะครับ ใครที่มาเที่ยวสัตหีบนะครับ และยังไม่มีเสื้อแบบนี้นะครับ ก็ซื้อสักตัวสองตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆ ลายสวยดีเหมือนกันนะครับ ราคาตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องกันบ้างนะครับ ใช้คีย์การ์ดแตะตรงนี้นะครับ แล้วเดินขึ้นบันไดไปได้เลยนะครับ หลังจากขึ้นบันไดมานะครับ ด้านขวามือเราจะเป็นแผนผังของชั้นที่เราอยู่นะครับ เราได้ชั้นสองนะครับ ผมห้อง เอ สอง นะครับ ด้านหน้าบันไดนะครับ ด้านซ้ายมือจะมีโซฟาสองตัวตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดินไปหาห้องของเรากันต่อเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ห้องของเราห้อง เอ สอง ครับผม เดี๋ยวเราลองไขประตูแล้วเปิดเข้าไปดูภายในกันนะครับ เสียบคีย์การ์ดที่ด้านซ้ายมือของประตูเพื่อเปิดระบบไฟนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดไฟได้เลยนะครับ ขอปิดประตูแล้วก็ล็อกประตูก่อนนะครับ เปิดแอร์ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ บริเวณหน้าประตูเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีโต๊ะและเก้าอี้แบบนี้ด้วยนะครับ ด้านบนโต๊ะนะครับ จะมีแก้วน้ำให้สองใบนะครับ แล้วก็มีป้าย No Smoking ด้วยครับ ส่วนด้านบนจะมี คิว อาร์ Code และเบอร์โทรนะครับ เพื่อติดต่อพนักงานครับผม ห้องของเรานะครับ จะเป็นห้องแบบเตียงเดี่ยวนะครับ ราคา เจ็ดร้อย บาทรวมอาหารเช้าแล้วนะครับผม ที่นี่จะเป็นห้องสไตล์โมเดิร์นนะครับ สวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลองสัมผัสความนุ่มของที่นอนดูนะครับ ความนุ่มก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนหมอนนะครับ เขามีมาให้ทั้งหมด หก ใบเลยนะครับ ใบใหญ่ สี่ ใบ แล้วก็ใบเล็กที่เป็นลายไทยอีก สอง ใบนะครับ ส่วนผ้าเช็ดตัวจะอยู่บนที่นอนเลยนะครับ มีให้ทั้งหมด สี่ ผืนด้วยกันนะครับ ผืนใหญ่ สอง ผืน แล้วก็ผืนเล็ก สอง ผืนนะครับ สองฝั่งซ้ายและขวาของที่นอนนะครับ จะมีตู้เล็กๆแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็เป็นตู้แบบเดียวกันนะครับ เปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับผม ห้องของเรามีระเบียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไปดูกันนะครับ เปิดม่านกรองแสงตรงนี้นะครับ และเปิดประตูไปได้เลยนะครับ ภายนอกนะครับจะมีโต๊ะและเก้าอี้ให้หนึ่งชุดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับเพื่อนๆ และส่วนด้านขวานะครับจะเป็นวิวภูเขานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของห้องกันบ้างนะครับ ดูตู้เสื้อผ้ากันก่อนเลยนะครับ เปิดเข้าไปภายในจะเป็นชั้นแบบนี้หลายชั้นเลยนะครับผม ด้านล่างตรงนี้จะมีลิ้นชักด้วยนะครับเพื่อนๆ เปิดเข้าไปก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตู้เสื้อผ้ากันบ้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสำหรับแขวนเสื้อผ้านะครับ และภายในจะมีเสื้อคลุมให้ด้วยนะครับผม เนื้อผ้าก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไปดูตรงบริเวณเคาน์เตอร์กันบ้างนะครับ ตรงนี้จะมีขนมด้วยนะครับ หยิบกินก่อนแล้วค่อยไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ข้างล่างก็ได้นะครับ และมีกาแฟกับกาต้มน้ำร้อนด้วยนะครับ สภาพก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะครับเพื่อนๆ มีเมนูอาหารด้วยนะครับ สำหรับสั่งขึ้นมาทานบนห้องนั่นเองครับผม มีหลายเมนูเลยนะครับเพื่อนๆ และแผ่นนี้จะบอกค่าปรับถ้าเราทำอุปกรณ์เขาเสียหายด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของเมนูอาหารนะครับ ก็จะมีเมนูกาแฟด้วยนะครับ ด้านล่างเคาน์เตอร์นะครับ จะมีเก้าอี้ให้หนึ่งตัวนะครับ และมีลิ้นชักตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เปิดลิ้นชักมานะครับ ก็เจอกับไดร์เป่าผมด้วยนะครับ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับจะมีตู้เล็กๆแบบนี้ด้วยนะครับเปิดเข้าไปภายในจะเป็นชั้นสองชั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเทสทีวีกันบ้างนะครับ ทีวีของที่นี่นะครับจะเป็นทีวี แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีกล่อง พี เอส ไอ ให้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นกฎระเบียบของโรงแรมนะครับเพื่อนๆ และด้านล่างนะครับจะมีตู้เย็นเล็กให้หนึ่งตู้นะครับพอเปิดเข้าไปภายในนะครับจะมีเบียร์ให้สองขวดนะครับน้ำอัดลมสองกระป๋องนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มให้สองขวดนะครับ ในส่วนของเบียร์และน้ำอัดลมนะครับเราต้องเสียเงินเพิ่มเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องน้ำกันบ้างนะครับห้องน้ำเขาก็สะอาดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ บริเวณอ่างล้างมือนะครับ ลองเปิดน้ำดูนะครับความแรงของน้ำก็ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ มีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุดนะครับผม ตรงนี้มีตะกร้าใส่ของอยู่ด้วยนะครับ ในตะกร้านี้นะครับจะมีคัตเติ้ลบัตให้ด้วยนะครับ มีแชมพูให้หนึ่งขวดด้วยนะครับ และขวดสีฟ้านี้นะครับจะเป็นเจลอาบน้ำนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้น่าจะเป็นหมวกคลุมผมนะครับ และมีทิชชู่ให้ทั้งหมดหนึ่งม้วนนะครับ ตรงนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ภายในห้องจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูในห้องอาหารกันบ้างนะครับ โรงแรมนี้นะครับถึงจะอยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทนะครับ แต่เมื่อคืนเราก็นอนหลับสบายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูห้องอาหารของโรงแรมนี้กันบ้างนะครับผม ร้านกาแฟของทางโรงแรมนะครับก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพื่อนๆ น่านั่งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องอาหารนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาหารกันบ้างนะครับ อาหารที่นี่นะครับในแต่ละวันเขาจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆ มีข้าวสวยให้นะครับ มีแกงให้หนึ่งอย่างนะครับ วันนี้ก็มีปลาตั้งโกด้วยนะครับผม มีข้าวต้มแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เครื่องดื่มก็จะเป็นโอวัลตินและกาแฟนะครับเพื่อนๆ แล้วด้านนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ อาหารก็น่าทานใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ข้าวต้มน่าทานมากเลยนะครับผม ตบท้ายด้วยกาแฟสักแก้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากทานอาหารและพักท้องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเปปเปอร์คุงไปเล่นน้ำกันนะครับ เช้านี้นะครับสระว่ายน้ำก็สะอาดน่าเล่นมากๆเลยนะครับผม วันนี้เปปเปอร์คุงก็เหมาสระว่ายน้ำไปเลยนะครับ ไม่มีคนมาเล่นด้วยกันเลยนะครับผม ที่นี่ก็เป็นโรงแรมแนะนำอีกโรงแรมหนึ่งของพวกเราเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวสัตหีบนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนรบกวนเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ แต่วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายนะครับ